ไม่ใช่ bye bye วันนี้
วันนี้
จะมา
กลับมา
ขายของ
ขายของ
ครีมอาบน้ำ
อาบน้ำ
แชมพูออร์แกนิก
เป็นผู้เรา
แชมพู
แชมพู
ออร์แกนิก
เจรานิก
ทรีทเมนต์
พิเมน
บำรุงผม
บำรุงผม
ผมสวย
ผมสวย
เหมือนน้องเพชร
และเจ๊เอา
แล้วมีอะไรอีกลูกยาสีฟันเอายาสีฟันมาให้ดูหน่อย สินค้าเรามีอะไรบ้างเอามาให้คุณย่าคุณยายดูเลย เดี๋ยววันนี้พ่อมาขายของช่วยนะอาร์ตนะ ปกตินะอาร์ตจะเป็นคนมาขายบอสอาร์ตจะเป็นคนมาขายนะครับ ค้าน้อยนะฮะก็จะมาทำหน้าที่ นะครับผมมีมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพูดตามพ่อ
เดี๋ยวก็ทำข้อก่อน
เออหนูจะพูดตามพ่อก่อนยาสีฟัน
แม่จ๋า ทำไมจ๊ะ ทำไม
ยาสีฟันฟันขาว
ทำไมจ๊ะ
ไหนไหนไหนหนูหนูยิ้มให้คุณย่าคุณยายดูหน่อย
ทำไม
ฟันจะได้ขาวขาว
ไม่
มีอะไรบ้างแล้วนะฮะน้องพลอย น้องพลอยมาขายของไหม
ไม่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 
โอ้ยไม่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 พะนะ
แม่พี่จะนอนหลับ
มานี่ก่อนน้องเพชร เอาใส่หลอดไฟเด่นเนี่ย
มันแบตหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ลูกเต้าเด้าได้ ลูกเต้าบ่เด้าก็ได้ <laughs> น้องเพชรมานี่ลูกเป็นอะไร กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมบอยศิริชัยครับนานแล้วนะฮะที่ไม่ได้มาไลฟ์สดโดยเฉพาะ การมาจัดโปรโมชั่นของบอสแคร์หรือว่าปุริสายนะฮะโดนๆเครืออีหลีที่ผมได้มีโอกาสมามามาขายแล้วก็มาจัดโปรโมชั่น ให้กับทุกท่านนะครับเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับตอนนี้ก็ปิดวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยัง อยู่ในส่วนของการแบบเตรียมฟอร์มผลงานใหม่ของวงหมอลำนะครับแล้วก็ ในส่วนของ การเก็บงานนะครับเก็บรายละเอียดเตรียมพร้อมที่จะเปิด ห้องประชุมแล้วก็คาเฟ่ที่มหาสารคามนะครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นแบบจุกๆเลยมื้อนั้นอาจอาจจะใช่ขายแบบใดวันนี้นะฮะจะขาย พิเศษกว่านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางเดือนนะครับช่วงกลางเดือนเราก็จะมาจัดโปรโมชั่นแบบ soft ๆให้ทุกท่านได้เอาของดีไปใช้ในราคาประหยัดนะครับผมเพิ่งสั่งยาสีฟันมาเพิ่งได้ของวันนี้ค่ะสั่งมาสี่หลอดนะครับ เดี๋ยวเราเฮาสิเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับจากตัวนี้นะครับแชมพูออร์แกนิกปุริสายนะครับเป็นแชมพูที่ ทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสูตรออร์แกนิกนะครับกลิ่นหอมแบบจากสมุนไพรธรรมชาติที่สำคัญบำรุงลึกถึงรากผมแก้ปัญหาผมร่วงและก็ผมหงอกเร็วนะครับรักษาสภาพสีผมสำหรับใครที่ทำสีดัดผมยืดผมเอาสูตรเคราตินอยู่ใส่ลูกแชมพู เมิร์ดบอกอ๋อแชมพูเคราตินเราหมดนะครับวันนี้นะฮะขอนำเสนอแชมพูสูตรออร์แกนิกปุริสายตัวนี้นะครับปกติหนึ่งขวดราคา สามร้อยเก้าสิบบาทเป็นบ่ ปกติหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะสามขวด หนึ่งพัน วันนี้ขายสามขวดเก้าร้อยบาทแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับอันนี้ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะครับแพ็กเกจจิ้งที่แบบสวยงาม ดูดี หรูหราหมาเห่า เดี๋ยวแกะดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแชมพูออร์แกนิกนะครับถ้าคนที่ไม่ค่อย ไม่ชอบบำรุงผมหรือไม่มีเวลาเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทรีทเมนต์หรือไม่ต้องบำรุงผมก็ได้นะครับตัวนี้ นะครับเป็นเป็นแชมพูสูตรออร์แกนิกนะครับสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ขวดสีเขียว กลิ่นหอมนะครับ แพ็กเกจจิ้งใหม่แบบสวยแต่ก่อนแต่ก่อนเราใช้ เราใช้ชื่อแบรนด์นะฮะชื่อแบรนด์ Boss Care นะครับแต่อันนี้เป็นแบรนด์ Boss Care เหมือนเดิมแต่เราเปลี่ยนสูตรก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อปุริสายนะครับตัวนี้นะครับปุริสายตัวนี้แต่ Boss Care ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ Boss Care ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า Boss Care ก็จะเป็นสูตรเคราตินนะครับตัวนี้นะครับปุริสายปกติสามปกติหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ สามขวด หนึ่งพัน บาทแต่วันนี้นะฮะสามขวดเก้าร้อยบาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีอย่างลดแลกแจกแถมอีกบ่เนี่ยน้องมา